ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หรือยอดถูกใจในหน้าโพสต์ Instagram ของเรานะครับใครที่มียอดไลค์น้อยๆนะครับหรือจะเพิ่มยอดไลค์ให้กับโพสต์ของตัวเองก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกและเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะก็จะให้มีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านเขาโทนได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ให้โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันอ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลยใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับหลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของอ่า Instagram ก็แล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปหน้านี้ได้เลยแล้วก็หาหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้เราจะไปใช้ในด้านของเพิ่มถูกใจรับประกันสามสิบวันตรงนี้ก็แล้วกันเนาะก็จะมีอ่าให้เลือกมากมายเลยนะครับอ่ะประมาณนี้เลยก็แล้วกันแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีบริการให้เลือกตรงนี้แล้วนะครับผมก็สามารถกดเข้าไปได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์ของเรานะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยประมาณนี้จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถอ่าดูขั้นต่ำมาสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะก็จะเป็นจำนวนยอดไลค์ของเรานะครับเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันนะครับ อ่าเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนหนึ่งร้อยไลค์ก็ตกอยู่แค่สองบาทเองเนาะก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนั้นบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณนี้ได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่มึงแนบด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบมันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินด้านล่างในแต่ละแพลตฟอร์มกันด้วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยเนาะมีทางภาคไทยซับไทยนะครับ อ่ะต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับ เว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถไปหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีอ่าปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยนะครับแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ อ่ะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาและเราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถกด attach ไฟล์นี้ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็กดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปเช็คยอดไลค์ของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง อ่ะตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็มีอยู่แค่ สิบสาม คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะหลังจากที่ reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ยังทำรายการไม่เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอสักครู่นะครับเพราะเว็บไซต์ทำรายการตามคิวเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวด้วยเนาะ อ่ะก็รอสักพักนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยอดถูกใจขึ้นมาครบตามจำนวนที่เลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจำนวนที่เหลือก็ตามมาทีหลังนะครับเดี๋ยวคร่าวๆผมก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนเลยก็แล้วกันเนาะอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะส่งลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือก็ดูรู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำร้อยบาทขึ้นไปคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ